โอเค <coughs> test test one two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค test สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Myplay Safe และอยู่กับผมโน <laughs> แต่วันนี้เราก็จะมาตามติดกระแสของ โฟร์ คิง กันหน่อยแล้วกัน หลังจากที่เราทำคลิปไปได้ประมาณสองคลิปแล้วก็กระแสก็โอ้โหท่วมท้นเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะคนชอบนะครับผมคนคาดหวัง โอเค คนบอกเสียงเบาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ วันนี้จะมาแก้มือด้วยเหมือนกัน และก็วันนี้เราจะมา Talk News กันนะครับผม อ่า หลังจาก โอ้โห โฟร์ คิง ฉายไปได้สองวันนะ ขึ้นวันที่สามละ วันนี้ก็น่าจะวันที่สี่นะครับผม ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับ โฟร์ คิง ที่รายได้ขึ้นไปแตะ สามสิบสี่ ล้านภายใน สาม วันนะครับผม โอ้โห พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง วัน สิบ ล้าน สอง วัน ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ สาม วัน สามสิบ ล้านกันเลยทีเดียว ถือว่าแบบ อื้อหือ เขานี่กระแสเปรี้ยงป้างจริงๆฮะ หยุดเขาไม่อยู่จริงๆกับ โฟร์ คิง ครั้งนี้ และอีกอย่างก็คือนี่แหละฮะ ตัวอย่างหนังไทยที่หนังไทยกำลังไปถูกทิศถูกทาง และอีกอย่างก็คือเส้นทางใหม่ๆของหนังไทย มันจะนอกเหนือจากหนังรักสนุกและตลกไปแล้วครับผม เพราะว่าหนังกระแสอื่นๆเนี่ยมันเริ่มแตกกระจายไปไม่ว่าจะสยองขวัญระทึกขวัญความเชื่อ ตอนนี้ก็มาเป็นแบบพวกยุค เก้าสิบ นักเลงอาชีวะ ความเชื่อครอบครัว โอ้โห ทุกอย่างเริ่มถมถาม <laughs> ถมถามเลย เริ่มถมเถกันมาแรงแล้วนะครับผม และก็มีแววภาคต่อแน่นอนครับผม อ่า จบเรื่องแรกไปมาดูเรื่องที่สองกันนะ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยฮะ ข่าวมติชนลงข่าวว่าเด็กกาฬสินธุ์ ต่อยกันยกพวกต่อยกันฮะ หน้าบิ๊กซีหลังจากดู โฟร์ คิง จบนะครับผม โอ้โห เกิดหน้าหัวข่าวไม่ก็โคตรจะเซ็งเลยนะ เอาจริงๆแล้วว่าเราเราจะมาว่าอะไรนะ ว่าเด็กพวกนั้นไม่ได้บางครั้งมันอาจจะไม่ มันไม่ได้อาจจะมีมูลเหตุมาตรงที่หนังก็ได้นะ เพราะว่าเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าใครดูหนังก็จะรู้ดีว่าหนังมันไม่ได้มีมูลเหตุที่จะให้คนตีกันเลย ถามจริง คือแบบคุณดูหนังแล้วเออคุณอาจจะแบบโอ้ยสนุกว่ะโอ้ยโอ้โหแม่ง character ได้เหรอโอ้โหแม่งจี๊ดว่ะโอ้โหตัวละครนี้ได้โอ้โหคือทุกอย่างมันอาจจะดูดีในองค์ประกอบของมัน แต่เนื้อเรื่องหรือสารข้อความที่หนังกำลังจะสื่อให้เราเห็น มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม เท่าที่ดูแล้วผมว่าหลายคนหลายคนเลยแหละ ผมว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้ที่จะได้รับแบบข้อมูลหรือมวลสารอันนี้นะครับผมที่ได้กลับมาหลังจากดูหนังจบ แต่หลายคนก็รู้ดีฮะว่าหนังเรื่องนี้พยายามจะสื่ออะไรให้คนหรือทุกคนที่เข้าไปดูในโรงเห็น โอเคมา ก็แหละเกริ่นเรื่องข่าวไปสองเรื่อง วันนี้เราก็เข้าสู่ประเด็นสุดท้ายนะครับผม เป็นประเด็นนี้เป็น Exclusive จาก Just Do It นะฮะ หรือจอดอนั่นเองนะผม ต้องขอเอามาพูดอธิบายหน่อยละกันนะ ขอบคุณด้วยนะ กับการที่แบบเผยแพร่ข่าวให้คนดูหรือแฟนหนังติดตามและมีหวังแบบพวกเรานะครับผม หลังจากที่ตัวหนังเปิดลงไปและจบลงไปด้วยคำว่าอัลบั้มหน้าพวกมึงเจอกูแน่ ใช่ครับผมจอดอก็ไม่รอช้ารีบติดต่อไปหาผู้กำกับนะคุณพุทธพุทธิวงศ์นะนาคทองและสอบถามความเป็นมาของภาคต่อและใช่ฮะผู้กำกับตอบว่าไงรู้ไหม ผู้กำกับบอกว่ายังไม่กล้ายืนยันแต่ถ้ามีโอกาสทำอ่ะทำแน่นอนนะครับผมแต่ไอสิ่งที่ความยากที่กำลังจะทำเนี่ยมันสื่อให้เห็นว่าเราต้องทำยังไงให้มันเจ๋งกว่าภาคแรกฮะดีกว่าภาคแรก step มากขึ้นกว่าภาคแรกไม่ให้มันเป็นตำหนิเหมือนภาคแรกได้เหมือนว่าเฮ้ยภาคสองทำไมมันลดก่อนเงี้ย เข้าใจไหมทำไมภาคสองลดก่อนทั้งที่ภาคแรกทำมาดีอะแต่ หลังจากนั้นเขาบอกว่าโอกาสภาคต่อที่จะมีก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะใครตีตั๋วเข้าไปดูหนังการทำรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นอาจจะมีโอกาสสร้างภาคสองได้และภาคสองที่เขาเกริ่นไว้คืออะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเขามีไอเดียจะเล่าเรื่องเพิ่มเติมของกนกอาชีวะบูรณพลและเจาะลึกถึงประเด็นปมด้อยในเด็กบ้านนะวิธีคิดอารมณ์ของพวกเขาจริงๆเด็กบ้านไม่ได้มีอารมณ์อยากจะเลวกันทุกคนฮะแต่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้อารมณ์เขาคล้ายกัน ว้าว ว้าวงั้นไม่ต่างอะไรกับภาคแรกเล่าเรื่องอินกับชนอันนี้คือเพราะอินกับชนมันเด่นๆเลยไงแล้วก็บูมาบูก็มีมีบทอยู่แต่แต่ไม่ค่อยมีบทอะแบบมี มีเข้าฉากมั่งแล้วกัน <laughs> แต่ก็มีบทอยู่นะแล้วก็กนกโอ้โหมาแวบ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 งานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็ยัดเด็กบ้านอะคือตอนนั้นอะเขาโฟกัสไปที่ยัดไง เฮ้ย ครั้งนี้มาว่ะอย่างเงี้ย <laughs> ผมละเห็นแล้วแบบโอ้โหอยากอยากเห็นภาคต่อแล้วคือ รอเลยฮะคือโอ้โหแล้วก็ถ้าสมมติว่าวันที่สี่ประกาศรายได้ออกมาเป็นสี่สิบล้านแน่นอนฮะสิบวันร้อยล้านแน่นอนโอ้โหเพราะว่าถ้ามันดังยังไม่หยุดกระแสยังหักโหมขนาดนี้ โอ้โห มาแน่นอนอะภาคสองรอติดตามแล้ว โฟร์ King Part ทู <laughs> ขอบคุณทางจอดอเอ่อที่แบบหาเออสัมภาษณ์แล้วก็เอาข่าว Exclusive ที่รวดเร็วทันใจให้เรามาได้ดูและผมขออนุญาตมาแบบบอกต่อดีกว่าเออแล้วก็ขอบคุณมติชนนะที่ออกข่าวตามทันกระแสเรื่อง โฟร์ คิง กับเด็กที่ ทะเลาะวิวาทนะแล้วก็ขอบคุณทางเมเจอร์ที่รายงาน เอ่อเรื่องกระแสรายได้ของ โฟร์ คิง ทำให้เรารู้ว่ากระแสกำลังไปทางไหนนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนครับผม see you goodbye ครับผม